สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมจะเป็นเหรียญพัดจีนครับผมหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผมเหรียญรุ่นนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปแบบบล็อกที่ไม่มีตำลึงไปแล้วนะครับผมตำลึงก็คือตรงนี้ครับนี่ใต้เศียรบนศีรษะเซียนท่านนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ครับ จะมีเป็นเหมือนตำลึงก็คือเงินตำลึงสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นเงินช่างครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นบล็อกมีตำลึงนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปไปจะเป็นบล็อกไม่มีตำลึงนะครับ ก็คือเหรียญนี้ เห็นไหมครับ ตรงช่องว่างบริเวณนี้ครับ ก็จะไม่มีตำลึงนะครับผมตำลึงก็คือเป็นเงินสมัยก่อนนะครับผม นี่ครับ อย่างเหรียญนี้ก็จะเป็นบล็อกมีเงินตำลึงนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้ก็ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผม พิธี พิธีปลุกเสกเดียวกันกับเหรียญจำปีนะครับผมของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ นี่ครับ บางท่านก็เรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเป็นพัดจีนหรือว่าเหรียญแปดเซียนนะครับผม ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ พัดเงินพัดทองเข้ามานะครับผม แต่เรามาดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีการตอกโค้ดนะครับผมภาษาจีนนะครับ นี่ครับ ตัวโค้ดตอกลึกคมชัดนะครับผม ไล่ดูตั้งแต่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนี่ครับ มีการแกะบล็อกได้สวยงามนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับดูจนทั่วเหรียญเลยนะครับผม ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม ตะแคงดูก็จะมีเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับ ผิวเหรียญเรียบตึง แล้วก็เรามาดูบริเวณด้านในครับ ที่เป็นแปดเซียนนะครับผม การแกะบล็อกมีความละเอียดแล้วก็คมชัดมาก นี่ครับบล็อกมีตำลึงนะครับผม ดูเกล็ดมังกรครับ เรียงเป็นริ้วคมชัดนะครับผม ตะแคงดูนิดนึงนะครับ นี่เกล็ดมังกร แล้วก็เซียนที่ผมชอบดูก็คือเป็นเซียนสองท่านนี้ครับ ท่านที่ถือพัดเนี่ย ตรงร่องพัดเนี่ยจะแบ่งเป็นซี่แบบชัดเจนนะครับ นี่ครับเซียนท่านนี้ครับ เห็นไหมครับที่ท่านถือพัดบริเวณทางด้านขวามือเรา ซี่พัดหรือว่าร่องพัดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชัดเจน นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านด้านล่างนี้ครับ ดูบริเวณนิ้วมือท่านครับ เรียวคม นี่ เห็นไหมครับ ร่องมือท่านเรียวคม เหมือนใบมีด มาดูเซียนแต่ละท่านนะครับผม มีเซียนทั้งหมดแปดท่านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ไล่ดูตั้งแต่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะเจาะปิ้นๆนะครับ มีเนื้อปิ้นออกมาไม่มากนะครับผม ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับ บริเวณขอบๆก็จะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผม นี่ครับ ตะแคงดูก็จะเห็นว่ามีเส้นรัศมีนะครับ ที่เกิดจากการปั๊ม นี่ครับ เส้นสาดกระจายชัดเจนนะครับผม บริเวณขอบๆก็จะมีขี้ปิ้น นะครับ ให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ ทั้งสองฝั่งครับผม เราก็ตะแคงดูความเรียบตึงของผิวเหรียญนะครับ ดูเส้นรัศมีเส้นเสี้ยน นี่ครับ ชัดเจน แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหลังครับผม ตรงบริเวณนี้ครับ จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่า เอส พี นะครับ ตรงนี้จะต้องนูนเด่นคมชัด เห็นเป็นตัวอักษรชัดเจนว่า S แล้วก็ P นะครับผม นี่ครับ บริเวณปลายๆขอบเหรียญก็จะมีขี้ปิ้นเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวอักษรตัวนี้เล็กแต่ว่าต้องคมชัดนะครับผม ดูมาดูตัวยันหยินหยางครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมชัดเจน ตัวอักษรภาษาจีนก็นูนเด่นคมชัดนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผม นี่ครับ อันนี้ด้านหลังตรงตัวอักขระตัวนี้ครับ จะเป็นแบบยันไม่แตกนะครับผม ก็คือจะมีร่องช่องว่างอยู่ด้านใน ถ้าองค์ก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถไปย้อนดูได้นะครับ อันนั้นจะเป็น บล็อกยันแตกก็คือจะมีเนื้อเกินด้านในเห็นไหมครับ นี่ ตัวตัวอักษรตัวนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ด้านในนะครับ องค์นี้จะเป็นบล็อกไม่มีเงินตำลึงนะครับผม ทีนี้มาดูขอบตัดนะครับ ขอบตัดรุ่นนี้ก็จะเป็นขอบตัดสมัยใหม่นะครับ ก็คือขอบตัดหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม ขอบตัดก็จะมีความคมตัดได้ขาด มากขึ้นนะครับผม เป็นการตัดละเอียด แล้วก็ตัดลงมา เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีกออกแบบนี้ครับ นี่เทียบให้ดูทั้งสองเหรียญนะครับผม นี่ครับ ร่องฟันตัดนะครับ การตัดเนี่ยจะตัดได้คมมากขึ้นนะครับ จะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ขอบตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพัดจีนนะครับผม หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ วัดจุฬามณีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เหรียญนี้ก็ปลุกเสกพิธีเดียวกันกับเหรียญจำปีนะครับของท่านนะครับผม หรือบางท่านอาจจะเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญแปดเซียนนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ